เออสองแต้มนะลม พี่ก็ได้สองแต้มไหมเนี่ย
ปลาไปซ้ายครับปลาไปซ้าย
<laughs> โดดโดด โอ้โห ใส่เยอะตัวเนี่ย
จะเดือดน้อย
โอ้ โอ้ยโอ้โอ้ ได้สวย <laughs> ปลาตะเพียน เอาแล้วเอาแล้ว
เอามาเพื่อน เอาเพื่อน
ตัวดงๆเลยวะ โหทำไมเยอะนี่ มาอยู่ ขาย เฮ้ย ขาด
ขาดอีกแล้ว ป่ายังวะ
ป่ายังวะ โอ้ยของ่างเลย
ขาดเลยบ่ โอ้ขีดขาด เป็นไหนขาดก็งง
โอ้
ขาดเลย
ไปปลาไปน้ำตาลาดเลยเยอะวะ
ปลาไปขวาครับปลาไปขวา
อย่าว่าแบบ อยากแต้มนี่ ฮะ มีบอกไงบอกนึงครับผม ตองบอกบ่ ฮะ
ใส่เบิ่งกันนี่
ฮะเอาอีกแล้ววะ บ้า แน่นอนเลยวะ ออกแล้วเรียบร้อยแล้วแต้มแรกครับผม โอ้มาเดี๋ยวผมเลย โชว์ตัวเลยปลาเพชรปลาเพชร ใส่ไงฮะใส่ไง สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับนอกเมืองครับ มื้อนี้เราจะพาพี่น้องไป ตกปลาครับผมตกปลามื้อนี้เขาจะเดินทางไกลฮะ นี่ฮะ ด้วยพาหนะคู่ใจเนาะนี่คืออุปกรณ์เนาะเตรียมพร้อมเรียบร้อยครับผม นี่ฮะพาหนะคู่ใจเนาะ <laughs> เขาจะเดินทางโดยรถคันนี้แหละมื้อนี้ครับพี่น้องไกลเติบเป็น ประมาณ20โลไปเลยครับผม โอเคฮะก่อนอื่นเราไปเติมน้ำมันกันก่อนพี่น้องนี่ฮะน้ำมันเนาะ ก่อนออกเดินทางเขาต้อง อัดน้ำมันเข้าไปครับผม อัดน้ำมันเข้าไปเพื่อความปลอดภัยฮะ ในการจูงรถครับผม นี่ฮะเอาให้เต็มถังไปเลย เรียบร้อย เต็มถัง เรียบร้อยดีครับผม นี่นะฮะ ก่อนออกเดินทาง เราต้องเพิ่มพลังให้ยานพาหนะคู่ใจเราช่วงนี้หนาหนาวครับผมเขาก็ต้องใส่ถุงมืออุ่นพร้อม ขี่รถ ล้มตีมือแล้วมันเย็นนะผมเย็นมือตอนนี้อากาศก็ติดลบอะ เกาหลีติดลบแล้ว แต่ว่าก็เริ่มอุ่นขึ้นมาเล็กน้อยแล้วล่ะฮะ ก่อนหน้านี้ก็-7 -8แถวผมอยู่ฮะ-10ครับผมแล้วตอนนี้ก็-1 -2แล้วพี่น้อง โอเคไปพี่น้องเดินทางกัน เนี่ยเหยื่อเขาจะใส่ เป็นเหยื่อปลายางก่อนนะพี่น้อง เบ็ดเอาเบ็ด ไม้นี่เขาแล้วเบ็ด ไม้นี่เขามาแล้ววะเนี่ย กัดแล้วบ่ครับ โอ้กัดไว้ทำไม <laughs> กองขี้ไว้ครับเนี่ย <laughs> ไปกระดาษปกอยู่ดิวะ โอ้
ว่ารุดระบาดนี่
โอ้ มาแล้วมาแล้ว โอ้ ใส่งามอยู่
ใส่สวยใส่สวย
โอ้เหยื่อโหดใช่ปะ ไม่ได้
ตั้งนี่นี่
ไม่ซองมาเลย
ครับ
เหยื่อสีนี่ก็ดีเนาะ โอ้ โอ้ ใส่งามเลย
โอ้ใส่น้อยปลา เข็งตัวนี้
เนี่ยเปลี่ยนเหยื่อใหม่แล้วพี่น้อง
ปลาเขาไป
เป็นอย่างนั้นตายป่ะ
ปลาเกาหลีเขาไปเนี่ย
ไม่เอาเลย มาตายเธอน่ะ
มันตาย
ไป ไปน้ำไปบ่มึงอ่ะ ไป ลงสนละ <laughs> เปิดตลาดละ เบาสองแต้มนะลม พี่ก็ได้สองแต้มมั้ยเนี่ย
ปลาไปซ้ายครับปลาไปซ้าย
<laughs> โดดโดด โอ้โห ใส่เยอะตัวเนี่ย
โอ้ย
ทำกันบ่ใหญ่อยู่ มาดูปลาเขาเนี่ย
ปลาไปซ้ายปลาไปซ้าย
หมาน่ะพี่ยังไม่มีสักแต้มเลยเนี่ยดีด้วยกัน
ด้วย
หมายนี้เขาไม่เคยว่าตีเทียครับผม เดี๋ยวลองเบิ่งกันฮะว่ามันจะมีตัววะหรือว่าเขาจะต่อใส่น้ำไหมฮะ <laughs> เบิ่งจากสภาพแล้วไม่ลายครับผม ไม่ลายไม่ลาย ลองดูหน่อย ลองดูหน่อยที่ใต้สะพาน มาไม่ลม <laughs>
พี่พี่ตายพี่พี่
ได้แต้มแล้วพี่
พุ่นสี่ห้าแต้มแล้วพุ่น
อู้
เอาได้แต้มเดียวเพื่อเอาน่ะ
<laughs>
บ่เฮ็ดปลาหลุดหลายตัวสี่ตัวหรอ
มัดมาติดป่ะครับ
ปากว่าหรอปาก ดึงมากก็หลุดดึงมากก็หลุด ปากมันแล้ว
โอ้ตามหาแต้มมาพออยู่
มา
เปลี่ยนเหยื่อไหมครับพี่น้องถ้าได้วัดนะเพื่อน นี่นะฮะนอน ใส่เดือนนรก เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ เหี้ยเอ้ย
<laughs> ไปอีกแล้วห้าแล้วลม
รุ่น
ขาดเหรอวะ
เก็บปากอีกแล้ว
บ่ถือดวงเบ็ดบ่วะ วัดบ่อยู่ไหม ขาด
วันนี้ก็งานไม่อยู่เหมือนกันเลย
เฮ้ยได้หนีไต่ เนียนแท้
ขาดเบิดเลยเอ้ย
โอ้ขาด
โอ้ยเกือบฟาด
เบ็ดขาดเลย
ไม่ขาดเลยบ่
ฟาดมาบ้า
โอ้โหตาย
ไปทั้งพวงเลย
บอกไงเนี่ยเนาะ
เบาๆเบาๆก็ตกใจค่อยก็ได้
สายหนาขาดเลยไหม
กี่ปอนด์
50 ปอนด์ไหม
โอ้ยสู้30ได้หมด โอ้ น่ากลัวเลยว่าฟาด
โอ้ยแรงเอ้ยตัวใหญ่ด้วยนี่
อยู่ใกล้ผมได้เลยเนี่ย
โอ้ขาดสายพี่อีวะ
ทีเลย
เออ
หักก็ได้
ขาด8
พี่มัน
เบอร์
มักพุยอยู่ข้างหน้าตัว
1.3
ตีไปตีมามันเริ่มพุยข้างหน้า
โอ้ 1.3เอาสองเลยเถอะ
พี่เอาสองแล้ว วันนั้นมัน ตะปูนพี่มันตื้นเบอร์ลอกเบอร์2กัน
โอ้ ผมเอาเบอร์สองอะไร เบอร์ผมเอาเบอร์สาม สอง
อี
ตามหาแต้มแรกอยู่
ตายไปทั้งยวงเลยไหม เอามาเพื่อน เอาเพื่อน
ได้ดิ
ตัวดงๆเลยวะ โอ้ โหทำไมเยอะนี่
มีไส้มีไส้
โอ้โห ใจน้อย โอ้ได้ปลาเข็งอีกแล้ว <laughs> ปลาเข็งครับปลาเข็ง โอ้
โอ้หาแต้มแรกพออยู่
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวก็มาตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ค่ำ
เดี๋ยวก็
โอ้ย
<laughs> เมื่อนั้นรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นท้ายรถเบียดได้กลับ
มาเลยท่าน เดี๋ยวก็ค่ำเดี๋ยวก็ค่ำ
มานี่ละ นี่ลงนั่นแหละบุกเบิกเยอะ
ผมป้าไม่บ่
ลงป่าไม้มาเองนี่ เอากากาบาย
มาฟังพี่นะอาจารย์ ยี่ใส่ ไงบ่ ไงบ่ บ่
เด็ดง่างเลยหรอบ่ โอ้ยบ่คอบ่น้อง
ผมเอาขาดอยู่นี่หัน
บ่อยู่ ขาย เฮ้ย ขาด
ขาดอีกแล้ว ว่ายังวะ
ป้ายังวะ โอ้ยของ่างเลย
รถ ขาดเลยบ่ โอ้กีบขาดเลย นี่เป็นไหนข้าจะโง่กับกู
โอ้
กีบขาดเลย
ไปปลาไปน้ำปลาลาดแล้วเยอะปะ
ปลาไปขวาครับปลาไปขวา
มาอีกหนึ่งโอ้มันมานะวะ
ตะเด็ด ตะเด็ด งั้นยุ่งนั่นนะ
โอ้
นะ
สุดยอดสุดยอด ไม่เปลี่ยนเหยื่อโอ้ยตายกีบขาดพี่น้อง เอ้ยโหดไล่ดีวะตัวนี้วะ เลิกปลาเขาเจ้ากัน โอ้ โอ้ อย่าว่าบาป อยากแต้มนี่ ฮะ มีบอกไงบอกนึงครับผม ตองบอกบ่
จะเข้าไปเบิ่งอีกก็นี่
ฮะ ฮะ
อยู่นี่
เอาอีกแล้ววะ บ้า แน่นอนนะวะ ไงวะ
โอ้
โอ้
มาขายให้หมอนี่
หลักร้อยนะมาจวดจวด
สวยสวยสวยจะต้องสวย
โอ้จับไปปาดโอ้เปลี่ยนเหยื่อไหมมั้ง
เย็นแย่ไปครับ แดกดีแดกดี
อยากดีเพิ่นว่า
ปลายางแดกดี
ไปโลโลกว่าแล้วนี่
โลหนึ่งโลสอง
มามาน้อง โอ้แปดเดือดเตือนได้แล้วเนี่ย
เอามาฟังเนาะ
เอาเลยครับเอาเลย
เขาร่วมไหม
เอามันขี่รถออกมาแล้วแต่ไทยเว้ยเนี่ย
คือมือนี้มีผู้ติดตามเนี่ย จักเดี๋ยวผู้ใดได้มามัน บ่ปากบ่เบาดิ
โอ้ไปนั่นนะ
บ่ปากบ่เบาเลยดิ
เอา
หนังเลยนี่นั่งกินเขาอยู่กัน
เอาพี่กันไว้เนี่ย
ตับนี่
โอ้เอา
กินข้าวผ้าเขาเลยนะ
เออ โอ้ใส่ไงเนาะ
เอาเลย
เอาเลยครับเอาเลย อีกแต้มนะเบ็ด
ได้หานั่นไง
โอ้
เอาขึ้นมานับซื้อเราปล่อยมันอยู่เลย มันสมองดีว่าจะว่ากันเฮาของเฮามันย้อนดิ่มเนี่ย ตัวน้อยอ่ะ
ควรจะเป็นเงาหรือมั้ง
คือไม่ดวงดวงเป็นสอง เหรอ คือหน่อย
โอ้ใส่ไงเลย
โอ้ลูกว่าอยู่
3-4 ชั่วโมงครับผมยังไม่มีแต้มอยู่พี่น้องเห็นแต่มูวัดเอาวัดเอาเนาะเอาวัดขึ้นเหยื่อว่าเหยื่อเขาดีเดี๋ยวเขาจะสั่งเหยื่อแล้วเขาจะมาแก้มือใหม่ฮะหาเหยื่อใหม่ครับผม ครับตามหาแต้มแรกต่อไปครับผม แต้มแรกของเขา มันอยู่ไหน ตึกตักตึกตักอย่างหินมาวะ เอา โอ้ออกแล้วเรียบร้อยแล้วแต้มแรกครับผม โอ้มาเดี๋ยวผมเลย โอ้ มาไงมาไง แต้มแรกครับแต้มแรก ไงวะ ปลายัง อู้ยังอยู่ ยังไม่โผล่ตัวใช่ไหมเนาะ ยังไม่ชัวร์ตัวเลย ชัวร์ตัวเลยโอ้ปลาแป๊ดปลาแป๊ด ใส่ไงฮะใส่ไง อู้ โอ้เต็มแหลกเข้ามา หัวจะมา ตามหมาครับแย่เลย หนึ่งแต้มไหมผมโอ้สุดยอด เดี๋ยวปลาเขาปลาเขาเอา เดี๋ยว เก็บครับเก็บ ไปพี่น้อง ง่ายไหมครับผมไม้นี่ปลาประกัดแล้วฮะ นี่สุดเท่ากับตามหาแต้มแรกของพ่อเนาะพี่น้องโอ้โห บิ๊กใส่เลยครับผม เป็นไงเนี่ย ไปลุย โอ้ไม้นี่ มีหญ้ามีหญ้า มีหญ้ามีหญ้า เดี๋ยวจีบเพิ่งจากสองสามไม้ก่อนถ้ามันกัดนะพี่น้อง ตีแถวปลาหญ้าแหละวนปลาหญ้าอยู่นี่แหละพี่น้อง ปลามันถ้าไม่มีตัวมันอาจจะอยู่แถวปลาหญ้านะฮะ อากาศกำลังดีเลยตอนแรกนี่ บ่หนาวปานใดครับผมแต่ว่า เวลาเรือหน่อยฮะ อากาศดีแต่ว่าเวลาเรือหน่อย ตอนนี้ก็เวลา4 โมงกว่าแล้วฮะ มีแอร์แล่ฮะ เขามีอยู่แต้มหนึ่งเนาะพี่น้อง แต้มหนึ่งแล้วก็ปลาตะเพียนจับเอาอยู่ขอบสระอีกแต้มหนึ่งฮะ เป็น2 แต้มเนาะพี่น้อง เบิดมือเลยมือนี่ บ่มานนะบ่มาน สำหรับมื้อนี้ต้อง กล่าวเข้ามาบ๊ายบายสวัสดีครับไปพบกันคลิปหน้าครับผม